สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มล่าง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นะคะว่าหลังจากลงไปคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคลิปเด่นล่างนะคะเป็นคลิปเก่าตามต่อ ต่อมาคลิปที่สองนี้อาจารย์จะทำเป็นแต้มล่างให้ชมก่อนเลยนะคะ เอ่อ เวลาเราได้หลักสิบหลักหน่วย หรือว่าได้ตัวเด่นอะไรแล้วเราจับกันเราจะได้คำนึงถึงแต้มเป็นหลักด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวเลขมันกระชับขึ้นนะคะ ใครชอบแต้มก็ชมนะคะ ใครไม่ชอบก็ดูไว้เป็นความรู้ก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งจะมีโชคดีและก็โชคร้ายไปในที่เดียวกันเลยนะคะ สำหรับแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้อาจารย์ก็จะมาให้ดูแต้มสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เอ่อ ก็แต้มนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่ทำให้เรา เอ่อ ได้ตัวเลขที่มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเลขที่เราชอบนั้นมันตรงกับเลขแต้มด้วยนะคะ เอ่อ เฉพาะงวดที่แล้วนะคะ แต่แต้มของเราก็เข้าทั้งบนและก็ทั้งล่างเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้เรามาดูแต้มล่างก่อนนะคะ อ่า ตั้งใจนะคะ เราจะใช้นะคะ มีอาจารย์จะทำให้ดูสองสูตรเลยนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ อาจารย์จะขออธิบายสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเผื่อบางท่านที่ไม่ได้ชมนะคะ เพิ่งจะเข้ามาชม เอ่อ ช่องอาจารย์เป็นครั้งแรกในชีวิตก็อาจจะมีบ้างนะคะ อาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังบ้างนะคะ เอ่อ แต่ไม่เอามากมายนะ เอาระยะ เอ่อ พอประมาณนะคะ เอาพอเข้าใจง่ายๆนะคะ ในสูตรนะคะ ของแต้มล่างของสูตรที่หนึ่งนี้เราจะใช้หลักพันบวกหน่วยบนมีค่าเท่ากับ x นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะบวกไปที่สอง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นสูตร เอ่อ งวดที่แล้วเราก็ใช้สูตรนี้อยู่นะคะ มาดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าเลยนะคะ เราก็จะใช้หลักพันก็คือเลขหก บวกหน่วยบนคือเลขห้า บวกกันนะคะ ได้สิบเอ็ด ตัวแรกก็เดินไปที่สองเป็นสาม สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด และเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด เอ่อ งวดแรกก็ออกที่หกเก้าก่อนนะคะ หกเก้า ก็เป็นแต้มห้านะคะ แต้มก็เกิดจากการที่เราเอาสองตัวล่างบวกกันนะคะ ย้อนกลับมาได้เท่าไหร่ก็มาดูที่ตัวแต้มนะคะ ประมาณแบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือ ผลที่ออกนะคะอาจารย์จะเขียนไว้ตรง สีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตรง เป็นช่องที่ออกนะคะ ก็มาดูงวดที่สองเลยค่ะนะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาสูตรมาตั้งแล้วก็เราก็บวกกันที่ตัวที่ออกสองสามนะคะ ก็ได้แต้มห้านะคะ ก็เข้ามาเป็นงวดที่สอง งวดต่อมาก็ออกเจ็ดเก้านะคะเจ็ดกับเก้า ก็เป็นสิบหกนะคะ ก็ได้แต้มหกนะคะ ต่อมาก็คือเก้าศูนย์นะคะเลขที่ออกก็แต้มเก้านะคะ ก็เข้ามาเป็นงวดที่สี่ งวดต่อมาก็คือแปดสามนะคะ ก็คือแต้มหนึ่งนะคะ ก็เป็น เออเอามาบวกกันนะคะ ต่อมาก็คือแต้ม แต้มหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะแปดสามกับสามหนึ่งนี่ก็แต้มหนึ่งเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงเก้าห้านะคะเก้าห้ากับแต้มสี่นะคะ ก็จะมาทั้งหมดนะคะที่เห็นนี่ก็เจ็ดงวดแล้ว ในเจ็ดงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอแต้มสีนะคะ ที่มันเข้ากันนะคะ ตั้งแต่ตรง เก้าห้านะคะ แต้มสี่ไล่ไปก่อนนะคะ อาจารย์จะได้ ทราบว่าอธิบายไปถึงงวดไหนแล้วด้วยนะคะประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่า ก็มาได้ ทุกแถวนะคะ ไม่รู้ไม่ทราบจะเป็นแถวไหนนะคะต่อมาก็เป็นงวดที่แปดนะคะ เราก็มาดูที่ ห้ากับเจ็ดนะคะเอ่อเป็นผลของการออกเลขท้ายสองตัวนะคะ ก็มาที่แต้มสองนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแปดสองนะคะ เป็นแต้มสิบนะคะ ต่อมางวดที่สิบนะคะแปดสามก็แต้มหนึ่งนะคะ ต่อมาก็เป็นสามหกนะคะ ก็แต้มเก้า แล้วก็เป็นเก้าสองนะคะ ก็เป็นแต้มหนึ่งค่ะ งวดที่แล้วนะคะ เออออกมาที่สามศูนย์นะคะ ก็ถือแต้มสามนะคะ แต้มก็ไม่หลุดนะคะ เออ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ชอบอยู่ที่แต้มสามเหมือนกันนะคะ แต้มสามก็มีได้หลายตัวลองเอาอะไรจับกันที่ได้เลขสามนะคะ อาจารย์ก็เน้นอยู่แต้มสามก็ยังมีเน้นไปจริงๆก็คือเลขที่ชอบชอบเลยก็คือเก้าสี่นะคะเก้าสี่แต่ตัวนี้อาจารย์ก็เน้นให้เหมือนกันนะคะ เน้นให้แต่ท่านผู้ชมนะคะ กับเพื่อนสมาชิกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเลขนี้กันนะคะ เนื่องจากมันมีเลขศูนย์ติดมาด้วย อาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปไอ้นั่นนะเลขศูนย์อาจารย์ก็ยังทำได้อยู่นะคะเมื่องวดที่แล้วนะคะ มีอยู่ประมาณแค่สี่ห้าศูนย์นะคะที่มันชนที่ศูนย์นะคะ แต่มันก็ยังแพ้นะคะที่จะเป็นเลขแปดกับเลขเก้าอย่างเช่น เก้าสี่นะคะ แต้มแล้วก็มี เอ่อแปดหนึ่งนะคะ ก็แต้มเก้านะคะแต้มสวยทุกตัวเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะ จับยังไงก็ จับเราชอบตัวไหนแล้วมันตรงกับแต้มเราก็เลยมั่นใจนะคะเออมั่นใจไปสามสี่ตัวไปนะคะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเข้ามีหลุดมีถูกแล้วก็มีไม่ถูกอย่างนี้นะคะ คนไหนที่ถูกอ่ะก็ดีใจด้วยนะคะอ่ะคนไหนที่ไม่ถูกก็มีวิธีเดียวก็คือสู้ต่อไปนะคะ ก็มี วิธีการแก้เคล็ดก็คือ เอ่ออะไรคะถวาย เขาเรียกการทำทานนะคะไม่ใช่ถวายถวายสังฆทานนะทำทานนะคะการทำทานก็คือการแบ่งนะคะให้กับ ผู้ที่มีพระคุณกับเรานะคะแบ่ง ทรัพย์สินเงินทองนะคะไม่ว่ามากหรือน้อยนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้ค่ะกับบุคคลที่ เอ่ออยู่มีด้อย เขาเรียกว่าอะไรคะ อาจารย์พูดไม่ถูกนะคะก็เหมือนการทำทานนะคะให้คนที่เขายากไร้กว่าเราอะไรประมาณนี้นะคะมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยแบบนี้นะคะนี่แหละจะเป็นกุศลของการได้โชคนะคะ มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลยนะคะ อ่าถ้าเกิดใครได้โชคมาก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอย่างพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ ให้พ่อแม่ก็ได้นะคะนะตรงนี้ก็คือห้ากับเจ็ดนะคะห้ากับเจ็ดก็เป็นแต้มสองอาจารย์ขอติ๊กนะคะในที่อธิบายลงมานะคะ ตรงนี้นะคะ สีจะได้ ชัดขึ้นมานะคะมีเก้าแล้วก็ เก้าสองก็เป็นแต้มหนึ่งนะคะ แล้วก็สามศูนย์ก็เป็นแต้มสามนะคะที่อธิบายไปนะคะ ทีนี้เรามาลองดูงวดที่เราจะใช้งวดนี้นะคะงวดนี้ จะเป็นงวดที่สิบสี่นะคะจะมาต่อไหมอาจารย์ดูตัวเลขแล้วมันก็น่าจะไปต่อได้นะคะจากการที่อาจารย์ทำสูตรอื่นๆเดินล่วงหน้า สมาชิก เอฟ ซี ไปบ้างแล้วนะคะก็น่าจะยังยังใช้ได้อยู่นะคิดว่านะงวดที่สิบสี่นี่นะคะเราก็จะใช้หลักพันนะคะ หลักพันก็เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดนะคะหลักพันก็คือเลขสี่นะคะเลขสี่ แล้วก็มี ตัวเก้าสี่นะคะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะตัวหวังของเรานะคะอยู่หลักแสนกับ หลักหมื่นเลยนะคะ ก็เป็นหลักพันก็ตามไปด้วยเลขสี่นะคะแล้วก็สามศูนย์แปดนะคะก็เลขสี่นะคะบวกกับหน่วยบนก็สามศูนย์แปดนะคะก็เป็นเลขแปดนะคะเลขแปด เอาสี่กับแปดบวกกันก็เป็นสิบสอง สองบวกสองนะคะเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็บวกหนึ่งเป็นเก้านะคะเราจะได้สองสี่หกแปดเก้านี่นะคะ ทีนี้อาจารย์ เอ่อใครชอบสูตรแต้มนี้ก็ แคปตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะแคปหน้าจอนี้ไว้ใครชอบสูตรนี้นะคะ อาจารย์ก็มีอีกหนึ่งสูตรนะคะจะเอามาแบ่งปันให้นะคะเพื่อทำให้ เออก็เดินดีมาเท่ากันเลยนะคะเท่ากันนะดูซิว่างวดนี้ ใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะเป็นสูตรที่เราใช้งวดที่แล้วหรือใครจะมาใช้สูตรนี้ก็ได้หรือใครจะมาใช้ช่องตัวชนนี้ก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะก็มีเดี๋ยวอาจารย์ให้ชมช่องสองช่องนี้ก่อนนะคะสีเหลืองกับสีที่ยังไม่ได้แต้มนี่นะคะ ก็มาดูนะคะหกเก้านะคะก็ได้แต้มที่แต้มห้านะคะแต้มห้าอาจารย์ติ๊กขออนุญาตติ๊กในสูตรที่สองก่อนนะคะสูตรที่สองตรงนี้นะ ต่อมาก็สองสามก็คือแต้มห้านะคะ เอ่อเจ็ดเก้าก็แต้มหก เก้าศูนย์ก็แต้มเก้านะคะแปดสามก็แต้มหนึ่งนะคะ แล้วก็สามแปดก็แต้มหนึ่งเหมือนกัน เก้าห้าก็แต้มสี่นะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดก็แต้มสองนะคะ ต่อมาก็แปดสองก็แต้มศูนย์นะคะนะคะ ต่อมาตรง ได้ล็อกเดียวกันนะคะล็อกเดียวกันก็แปดสามก็เป็นแต้มหนึ่งนะคะอ่า ต่อมาสามหกก็เป็นแต้มเก้านะคะ ต่อมาเก้าสองก็เป็นแต้มหนึ่งนะคะอ่างวดที่แล้วสามศูนย์ทางฝั่งนี้ก็แต้มสามนะคะอ่าต่างฝ่ายต่างเดินมาเท่าๆกันเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาลองดูนะคะตัวระยะที่มันชนกันนะคะชนกันตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะที่อาจารย์ทำให้ก็มาดูช่องชนเลยนะคะ จะชนเอ่อน้อยสุดเลยนะคะที่สองตัวนะคะตรงงวดที่นี่ค่ะเจ็ดศูนย์มากสุดก็คือตัวนี้เลยนะคะห้าตัวนะคะจากอย่างละหกนะคะ หกตัวนี้ก็หกตัวนะคะนี่ก็หกตัวสูตรที่หนึ่งหกตัวสูตรที่สองหกตัวชนแล้วได้น้อยสุดที่สองตัวมากสุดที่ห้าตัวนะคะเออไม่มีชนกันทั้งหกตัวเลยนะคะไม่มีนะคะก็มี มีสองสามสี่แล้วก็ห้านะคะงวดที่เราจะใช้จริงนี้ก็อยู่ในที่สี่ตัวนะคะสี่ตัวก็ไม่มากนะคะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปชนน้อยๆบางทีก็อาจจะหลุดได้นะคะหรือบางทีก็อาจจะมาก็ได้นะคะเหมือนบนนะคะชนแค่สองตัว โอ้โหมาจริงๆเลยนะคะเออถ้าใครเอาตัวแต้มไปหาจับตัวเด่นที่ได้มาจากตรงนู้นที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งนี้ก็อาจจะถูกได้นะคะ เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเมาส์นะเออ ตรงนี้นะ ตรงตัวชนนะคะอ่ะมีชนสี่ตัวนี้นะคะก็หกเก้าใช่ไหมคะก็ได้แต้มห้านะคะแต้มห้า อาจารย์ขอใช้สีเหลืองเลยนะคะสีที่เราจะใช้สัมพันธ์กับตรงเหลืองนี่เลยนะคะ ก็มีหกเก้าก็คือแต้มห้านะคะแต้มห้า ต่อมานะคะสามห้าเจ็ดชนกันแค่สามตัวหวยออกสองสามก็แต้มห้ากันไง อันนี้ก็คือเจ็ดเก้าแต้มหกนะคะเก้าศูนย์ก็แต้มเก้านะคะ แปดสามก็แต้มหนึ่งสามแปดก็แต้มหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าห้าก็แต้มสี่ ห้าเจ็ดก็แต้มสองนะคะ ยาวเลยนะคะ มาจนถึง อ่า งวดนี้เลยนะคะงวดที่เราจะใช้นี่เลย อ่ะตรงแปดสองนี่ก็แต้มศูนย์ แปดสามก็แต้มหนึ่งสามหกก็แต้มเก้านะคะเก้าสองก็แต้มหนึ่งนะคะ สามศูนย์ก็แต้มสามนะคะอ่ามันเหลือน้อยตัวดีนะคะแบบนี้นะอ่ามีได้มีเสียนะคะ ตามดวงตามโชคไปนะคะ บางท่านนะคะงวดที่แล้วก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ว่าหนูไม่ชอบเลขศูนย์เลยทั้งบนทั้งล่างนะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะนะเนาะ ทำไม่รู้ว่าเป็นจังไดอะไรอย่างนี้นะคะภาษาอาจารย์ก็พูดไม่ค่อยได้นะคะก็อยากจะพูดเป็นเหมือนกันนะอ่ะตรงนี้นะคะจากตรงสูตรที่หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะคะกับ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สองนี่นะคะจะชนกันนะคะที่สอง สี่ แปด เก้ามีเลขเลขหนึ่งมีไหมไม่มีอ่ะเลขสองมีนะคะเลขสองตรงนี้นะคะ แล้วก็เลขสามมีไหมไม่มีอ่ะเลขสองตรงนี้นะคะแล้วก็เลขสี่อ่ะสี่มีนะคะสี่กับตรงนี้ ห้าอ่ะตรงนี้ไม่มีนะคะห้านี่มีหกอ่ะฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้มีนะคะเจ็ดไม่มีนะคะแปดอ่ะตรงนี้มีนะคะแปดกับแปดก็จะได้แปดตรงนี้ เก้านะคะกับเก้า ศูนย์อ่ะหมดแล้วไม่มีนะคะก็จะได้แค่สี่ตัวนี้เท่านั้นนะคะ สี่ตัวนี้ทีนี้เราก็มาจับ จับแต้มตรงนี้เลยนะคะถ้าใครชอบตรงนี้ชอบเลขอะไรลองจับตัวดูถ้าถ้าชนในหกตัวนี้ก็ ก็จัดไปเลยค่ะแต่อาจารย์ก็ยังมั่นใจในสองสูตรนี้อยู่นะคะสองสูตรนี้ก็จะอาจารย์จะใช้สอง สี่ แปด เก้าเลยนะคะใช้แค่สี่ตัวนี้ ไหนๆก็ทำมาแล้วนะคิด คิดตั้งนานนะคะก็ต้องใช้ซะหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่แต้มสอง สี่ แปด เก้านะคะอาจารย์จะยกมาไว้ตรงนี้เลยนะคะคันนี้ค่ะ ยกมาตรงนี้ก่อนนะคะ ดูที่สอง สี่ แปด เก้านะคะคือแต้มสองนะคะ แต้มสองแต้มสี่ แต้มแปดแล้วก็แต้มเก้านะคะ สองแต้มสี่แปดแล้วก็เก้าแต้มสองมีอะไรบ้างคะก็มีหนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ดแล้วก็หก หกนะคะชอบชุดไหนต้องกลับตัวด้วยนะคะอันนี้ไม่ไม่ปักหลักนะคะเรายังไม่ได้ปักหลักนะคะเอาตามตามนี้ก่อนนะต่อมาแต้มสี่นะคะก็จะมีหนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะเวลาเราจะทำเป็นรับแต้มแล้วก็ดูที่ตัวที่ต่ำสุดก่อนอย่างเลขหนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่งบวกอะไรได้สองก็หนึ่งบวกหนึ่งนะคะแล้วก็สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มาที่หกตัวนี้นะคะก็เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ครบนะคะมีแค่นี้แบบนี้นะคะพอทำเสร็จแล้วเราก็จะกลับตัวอย่างหนึ่งหนึ่งนี่ไม่ต้องนะคะศูนย์ สองก็สอง ศูนย์ สาม เก้า เก้า สาม สี่ แปด แปด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก หกนี่ก็ไม่ต้องนะคะเป็นเบิ้ลนะคะมาดูที่แต้มสี่เราก็จะได้หนึ่ง สาม สอง สอง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะอาจารย์จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเป็นแต้มแปดนะคะก็ได้หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ เก้า เก้า แต้มเก้าก็จะมีหนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้าแล้วก็เก้า ศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะอาจารย์ยืดลงไปหน่อยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นเด่นนี่นะคะ เด่น ตัวเด่นเนี่ยอาจารย์จะชอบที่มีนะ มีคู่นะคะ คือคู่หมายถึงเลขคู่ผสมอยู่นะคะอ่ามี มีนะคะ อันนี้อาจารย์ เป็นมีมีนะคะ มีเฉยๆนะคะอ่ามี นะคะ มีคู่ผสมนะคะอาจารย์จะตั้งใจที่จะเขียนคำว่ามีคู่ผสมอยู่นะคะดู แต้มที่สองนี้ไม่มีนะคะ เลขคู่นะคะ มีแต่สามเก้าห้าเจ็ดอาจารย์ก็จะแถวแรกอาจารย์จะไม่ชอบนะคะ ใครชอบก็จัดไปตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาตามที่อาจารย์ ตัดให้นี่ก็ได้นะคะอ่ะไม่ชอบก็แบบนี้นะ เผื่อจะเป็นฟุกแบบที่อาจารย์ชอบแบบตรงนี้นะคะ ที่ชอบไว้แค่สองตัวนี้ก็คือศูนย์เก้ากับไอ้ศูนย์สามกับเก้าสามนี่ค่ะก็มันก็ยังมานะคะที่อาจารย์ชอบนะในตรงนี้อาจารย์ก็จะมีแนวทางของอาจารย์ก็คือ อาจารย์จะไม่ชอบเลยนะคะ แถวแรกนี่ แถวที่สองก็คือ มาดูที่ที่ตัด ที่อาจารย์ตัดนะคะ อาจารย์ตัดทิ้งไปนี่ตัดจาก เอ่อเด่นระยะยาวนะคะ เด่นระยะยาวก็ยังเดินดีอยู่นะคะ อาจารย์เอาเด่นระยะยาวมาตัดนะ แต่รู้สึกจะเป็นเด่นระยะยาวกับ เออมีพวกคงที่อะไรหลายอย่างนะคะ วิธีการตัดของอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ค่อยสอนอีกทีหนึ่งนะอาจารย์ตัดให้ให้ชมก่อนเลยนะคะ ตรงนี้หลังจากที่ตัดออกไปแล้วนะคะ ตัดตัวที่เอ่อไม่มีตัวเด่น เดี๋ยวอาจารย์ ดูนิดนึงนะคะ ว่าเป็นเด่นระยะยาวของอาจารย์ได้เลขอะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็น กลางๆก่อนนะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเอ่อตรง เด่นเด่น ระยะยาวนะคะงวดนี้ได้เป็นห้าเจ็ดหนึ่งสามหกนะคะห้าเจ็ดหนึ่งสามหก ห้าเจ็ดหนึ่งสามหก อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ ห้า เขียนไว้ตรงนี้กันนะคะ ห้า เจ็ดหนึ่งสามหกนะคะ ประมาณนี้ เด่นระยะยาวก็หลายงวดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะเนี่ยอาจารย์ดูตรงไหนที่ไม่มีด้วยกันนะคะ แล้วมันจะมี เด่นแบบ คล้ายๆต้องมีคือเลขคู่นะคะเลขคู่ผสมอยู่ด้วยนะคะงวดนี้งวดที่แล้วอาจารย์บอกเลยค่ะว่าได้เลขคี่ใช่ไหมคะเลขคี่ยังไงก็ต้องเป็นคู่คี่นะคะบอกไว้ด้วยนะคะคู่คี่งวดนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคู่คู่หรือว่าคู่คี่ก็ได้นะคะแต่คี่คี่นี้ก็คือเลขคี่กับเลขคี่สองตัวแบบนี้นะคะอย่างสามเก้าแบบห้าเจ็ดนี้เอาโอกาสมาก็ก็ยากอยู่นะคะถ้าตามสูตรนะคะแต่มาหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ไม่ทราบจริงๆนะอาจารย์ลองวิเคราะห์ดูนะคะจะมีตัวนี้นะคะที่เป็นเด่นนะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็ จะเป็น เลขนะคะก็ได้ที่สอง สี่ นะคะหก แปดแล้วก็ศูนย์นะคะอันนี้ที่เป็น คู่คี่นะคะอันนี้เป็นคู่คี่อันนี้ระยะยาว ตรงนี้ยาวนะคะอันนี้ก็คือคู่คี่ เขียนไว้สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะคะตรงนี้นะ มาวิเคราะห์ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็ดูเพราะที่เหลือสองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดกับสามห้านี่ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเลขคู่ผสมอยู่เลยนะคะ หลังจากที่เลือกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ชอบเลยนะคะ ต่อมาเป็นแต้มที่เก้านะคะ จะมีหนึ่งแปดนะคะสองเจ็ด สามหก สี่ห้าแล้วก็เก้าศูนย์อาจารย์ก็จะชอบหนึ่งแปดสองเจ็ดแล้วก็สี่ห้านะคะเขียนเขียนไว้ตรงนี้นะคะเออหลังจากที่อาจารย์ทำแต้มให้นะ อาจารย์ก็จะชอบอยู่สามตัวนี้นะคะ ก็คือ หกแปดนี่นะคะ หนึ่งแปด สองเจ็ดนะคะ แล้วก็สี่ห้าเหลือสามตัวเหลืออยู่ห้าชุดนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูสิคะว่าอย่างที่อาจารย์คาดหวังไว้มันจะเป็นไปตามนี้ไหมนะคะ อันนี้อาจารย์เราก็จะมาเน้นให้ที่ ที่ตรง เด่นนะคะสองช่องนี้นะคะ นี่เด่นเป็น แต้มนะคะ เด่นแต้ม เด่นแต้มสูตรหนึ่งกับเด่นแต้มสูตรสองแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องชนนะคะอาจารย์ก็ชอบอะไรที่มันน้อยๆนะคะ มีได้มีเสียไปเลยนะคะ ประมาณนี้ไปเลยนะ ตามที่ตามนี้นะคะ อาจารย์ก็จะลองติ๊กสีไว้ให้หน่อยนะคะจะเผื่อมันจะแจ่มขึ้นมาบ้างนะคะ ก็มี นี่ค่ะหกแปด หนึ่งแปดสองเจ็ดแล้วก็สี่ห้านะคะ ตามตรงนี้นะคะ เลือกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคัด ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คัดอีกทีหนึ่งคัดเข้าหรือว่าคัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคัดเอาไว้กับคัดทิ้งไปนะคะยังยังไม่ทราบนะคะเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเออหลายๆหลายๆรูปแบบเลยนะคะ หมายถึงว่าอาจารย์จะหาตัวที่มันซ้ำๆกันนะคะ แล้วก็ตัวที่แปลกๆนะคะ อาจจะ สักงวดนี้ก็อาจจะเลือกไว้สัก สักสามสี่ชุดนะคะสามสี่ชุดนะในจำนวนนี้ทั้งหมดอาจจะได้แค่ชุดเดียวนะคะ เดี๋ยวเลือกจริงๆชุดหนึ่งสูตรหนึ่งอาจารย์ก็อยากจะให้เลือกไว้สักชุดหนึ่งนะคะ ที่มันชนกันเยอะๆบางสูตรไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะ เอาเฉพาะที่ชอบชอบนะคะแต่ตรงนี้ก็ต้องเป็นที่น่าสนใจอยู่นะคะ สูตรนี้มันยังเข้าอยู่นะ ตรงนี้นะ โดยเฉพาะสอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้านี่นะคะ สำหรับแต้มล่างนะคะ อาจารย์ฝากไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะทราบเองนะคะ ว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนเลยนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ